พิธีมอบโฉนดนะครับซึ่งที่ดินทำกินถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย 4 ที่หลายๆคนเนี่ยต้องมีไว้นะครับส่วนการมอบโฉนดที่ดินคืนให้แก่เกษตรกร หลังจากที่สมาชิกนะครับทำการชำระหนี้คืนครบสัญญาครับ ไปดูกันในหลายจังหวัดครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มอบโฉนดที่ดินทำกินคืนให้กับเกษตรกรสมาชิกภายหลังชำระหนี้คืนครบสัญญา 17 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างด้วยกันนะครับขออภัยฮะ 17 จังหวัดในภาคเหนือซึ่งนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับในฐานะประธานบอร์ดกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือว่ากฟก.นะฮะมอบโฉนดที่ดินทำกินให้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรภายหลังที่ชำระหนี้ครบสัญญาในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือด้วยกันกว่า 192 ราย 307 แปลงเนื้อที่ 2,187 ไร่เศษ พร้อมกับมอบเช็คเพื่อชำระหนี้สหกรณ์ลูกหนี้จำนวน 25 รายมูลค่าหนี้ครับรวมกว่า 18 ล้านบาทที่จังหวัดพิษณุโลกกันละครับ
ค่ะ จัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นที่โรงแรม Imperial Hotel and Convention พิษณุโลกค่ะ ท่ามกลางความยินดีของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินให้กลับคืนเป็นของตนเอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 เป็นต้นมาค่ะ ถึง 31 กรกฎาคม 2563 เดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรและแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรมีสมาชิกรวมทั้งสิ้นถึง 28,659 ราย จำนวนเงินกว่า 6,340 ล้านบาทค่ะ เป็นการช่วยรักษาที่ดินทำกินของเกษตรกรให้คงไว้ โดยโอนมาเป็นของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจำนวน 21,705 แปลง ให้เกษตรกรเหล่านี้ได้ผ่อนจ่ายในอัตราดอกเบี้ยที่ถูก และเกษตรกรที่ได้รับการจัดการหนี้และปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ โดยชำระหนี้ครบตามสัญญาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้คืนกองทุนให้กับให้คืนกรรมสิทธิ์ให้กับเกษตรกรนี่แหละค่ะหลักประกันคืนให้กับเจ้าของกรรมสิทธิ์เดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึง 5,132 ราย เป็นการช่วยรักษาที่ดินให้พี่น้องเกษตรกรนะ ให้สมาชิกได้มีที่ดินทำกิน ส่งต่อให้ลูกให้หลานเป็นสมบัติรวมถึงสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่ยั่งยืนต่อไปค่ะคุณมิน
อีกมุมหนึ่งที่น่าจะมองโอ้โหดูจากสภาพโฉนดนะฮะ
ค่ะ
ที่คืนที่ดินทำกินเก่าแก่มากนะครับโฉนดครุฑเลยนะครับสมัยก่อนซึ่งในขณะนี้เองในทางด้านโฉนดของที่ดินทำกินเนี่ยนอกจากที่จะกลับคืนสิทธิ์ให้แก่เกษตรกรไปประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมกสิกรรมต่างๆพืชไร่พืชสวนแล้วสามารถแปลงสินทรัพย์เป็นทุนได้ด้วยนะครับลองไปฟังแนวทางความคิดของจุรินทร์
ค่ะ ค่ะ
ลักษณวิศิษฏ์ครับรองนายกรัฐมนตรีดูครับ
ก็คือการคืนโฉนด ให้กับเกษตรกรที่ในภาพรวมว่าที่ผ่านมาในการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมีเกษตรกรได้ดำเนินการฟื้นฟูให้กับองค์กรเกษตรกรจำนวน 1,000 หนี้ได้ดำเนินการแก้ปัญหาหนี้โดยจัดการหนี้ได้แทนแต่ทรัพย์ถูกขายไปยังบุคคลที่ 29,000 กว่าราย
ครับแนวทางของ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในการมอบโฉนดที่ดินในครั้งนี้ครับคือการมอบสิ่งที่สำคัญที่สุดแก่พี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
คือเรื่องของพื้นที่การทำการเกษตรนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสามารถทำกสิกรรมได้เนี่ยก็สามารถก่อให้เกิดรายได้ในรอบปีนำหมุนเวียนไปสู่เม็ดเงินที่กระจายลงสู่ชุมชนเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ นี่แหละ